สวัสดีครับ และนี่คือเรื่องน่าสนใจประจำวันนี้จากอินเทอร์เน็ต
Can we have like a huge one over here, please? Like right there. I'm gonna try to be Zeus and be like, no! <gasps> No!
นักสตรีมเมอร์หญิงคนนี้ได้สร้างตัวละครอวตารขึ้นมาที่เคลื่อนไหวอย่างสมจริง
Dude, this is where it gets kind of creepy. Malaysian, honestly, I would love for better hair, period. Ah! Ah! Ah!
Hey, yo, buddy, you want this Cheez-It fool? Oh my god! Hey! Cut it out! Cut it out! I just wanted to know if you wanted a Cheez-It.
และนี่คือแอนิเมชันโชว์ขนาดสึนามิที่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้
Yeah, Chela's good at it. Woo.
และนี่คือกราฟโชว์ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ระหว่างปีคศ0ถึง 2019 ขอบคุณสำหรับการรับชมและเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ